สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับ จอบเบิงสตอรี่ครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ วัดพระแก้วครับ เวลาก็ประมาณ1 ทุ่มตรงครับ พระบรมมหาราชวังเริ่มเข้าสู่หมวดของการประดับไฟครับ เราเห็นว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง มีการตกแต่งไฟตาม ต้นไม้ต่างๆนะครับสวยงามมากครับคืนนี้ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาถ่ายรูปกันมีทั้งนักท่องเที่ยว ชาวไทยเองและก็ ชาวต่างชาตินะครับ บรรยากาศสวยมากๆครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพระบรมมหาราชวังเป็นวัดพระแก้วครับ ประดับประดาแสงสี สดใสสวยงามอลังการ งดงามตระการตาสมกับเป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองของเราครับ สวยมากๆครับตอนนี้ แดดร่มลมตกพอค่ำมาก็ นักท่องเที่ยวเริ่มที่จะมาเดินแล้วครับ บริเวณ ถนนมหาชัยนะครับด้านหน้าวัดพระแก้วจะไม่มีรถสัญจรไปมาแล้วนะครับรถใหญ่ๆจะทำการปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินกันอย่างสะดวกครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับรักษาความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเลยครับ สวยงามมากๆครับ สวยมากๆครับ หลายๆคนก็มาถ่ายรูปนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มา ชมความงดงามตระการตา ของพระบรมมหาราชวังในช่วงเวลากลางคืนครับ สวยมากๆครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นท้องสนามหลวงครับ มีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะครับ ด้านในก็เป็น สนามหญ้าเขียวๆครับ แล้วก็มี ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถออกกำลังกายได้สามารถ เดินเล่นได้ที่บริเวณด้านในนะครับ สนามหญ้าเขียวๆสวยงามมากครับ เห็นไฟแดงๆตรงนู้นเป็น ด้านหลังเป็น ศาลหลักเมืองครับ แล้วฝั่งขวาก็เป็น กระทรวงกลาโหมครับ สวยงามมากครับ พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะช่วงนี้ประดับประดา ไฟสวยงามมากๆครับงดงามตระการตาครับ ตรงนู้นก็เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์หน้าพระลานด้านที่เรายืนอยู่ด้านล่างเป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลงสามารถลงไปเข้าห้องน้ำได้ ไปนั่งพักได้ข้างล่าง ก็ติดแอร์ครับ สบายลมเย็นๆเลย สวยมากๆครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาถ่ายรูปกันครับบริเวณนี้เนาะ สวยมากๆครับ นี่คือประเทศไทยครับ นี่คือวัดคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ งดงามมากๆครับ งดงามตระการตามากครับ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะมาถ่ายรูปครับ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับ จอบเบิงสตอรี่ครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ วัดพระแก้วครับ เวลาก็ประมาณ1 ทุ่มตรงครับ พระบรมมหาราชวังเริ่มเข้าสู่หมวดของการประดับไฟครับ เราเห็นว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง มีการตกแต่งไฟตาม ต้นไม้ต่างๆนะครับ สวยงามมากครับ คืนนี้ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาถ่ายรูปกัน มีทั้งนักท่องเที่ยว ชาวไทยเองแล้วก็ ชาวต่างชาตินะครับ บรรยากาศสวยมากๆครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพระบรมมหาราชวัง เป็นวัดพระแก้วครับ ประดับประดาแสงสี สดใสสวยงามอลังการ งดงามตระการตาสมกับเป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองของเราครับ สวยมากๆครับ ตอนนี้ แดดร่มลมตก พอค่ำมาก็ นักท่องเที่ยวเริ่มที่จะมาเดินแล้วครับ บริเวณ ถนนมหาชัยนะครับ ด้านหน้าวัดพระแก้ว จะไม่มีรถสัญจรไปมาแล้วนะครับ รถใหญ่ๆ จะทำการปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินกันอย่างสะดวกครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ รักษาความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเลยครับ สวยงามมากๆครับ สวยมากๆครับ หลายๆคนก็มาถ่ายรูปนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มา ชมความงดงามตระการตา ของพระบรมมหาราชวังในช่วงเวลากลางคืนครับ สวยมากๆครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นท้องสนามหลวงครับ มีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะครับ ด้านในก็เป็น สนามหญ้าเขียวๆครับ แล้วก็มี ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถออกกำลังกายได้ สามารถ เดินเล่นได้ที่บริเวณด้านในนะครับ สนามหญ้าเขียวๆสวยงามมากครับ เห็นไฟแดงๆตรงนู้นเป็น ด้านหลังเป็น ศาลหลักเมืองครับ แล้วฝั่งขวาก็เป็น กระทรวงกลาโหมครับ สวยงามมากครับ พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะช่วงนี้ประดับประดา ไฟสวยงามมากๆครับงดงามตระการตาครับ ตรงนู้นก็เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์หน้าพระลานด้านที่เรายืนอยู่ด้านล่างเป็นอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลงสามารถลงไปเข้าห้องน้ำได้ ไปนั่งพักได้ข้างล่าง ก็ติดแอร์ครับ สบายลมเย็นๆเลย สวยมากๆครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาถ่ายรูปกันครับบริเวณนี้เนาะ สวยมากๆครับ นี่คือประเทศไทยครับ นี่คือวัดคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ งดงามมากๆครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครตามจุดต่างๆนะครับ ก็จะมีการ ครับ ผมเดินเข้ามาด้านใน รั้วของท้องสนามหลวงครับ ด้านในนี้ยังคงมีต้นมะขามที่ยังอนุรักษ์ไว้ครับปลูกไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลรักษาอย่างดีครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าต้นหญ้าเขียวๆ การดูแลรักษาอย่างดีเลยครับ สวยมากๆครับท้องสนามหลวงยามค่ำคืน คืนนี้เวลาสักประมาณ 19 นาฬิกานะครับ ที่ สะพานพระราม 8 ก็จะมีการ เล่นไฟนะครับ จัดไฟ สี สวย งดงามมาก ก็รอดูอยู่ครับว่าจะเป็นยังไง เวลาสักประมาณ 19 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมเดินลัดที่ท้องสนามหลวงมานะครับ สวยมากๆครับ อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ท้องสนามหลวงนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จะเวียนหัวหรือเปล่าเนาะ นี่คือพระบรมมหาราชวังครับ วัดพระแก้วครับ สวยงามงดงามตระการตามากๆเลยครับ ประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ ยังออกกำลังกายได้นะครับ แต่พอปรับภูมิทัศน์แล้วก็มีความสะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามมากๆ หญ้าเขียวขจีเลยครับ พื้นที่แห่งนี้ ปรับภูมิทัศน์เพื่อใช้ในงานกิจกรรม ต่างๆนะครับ สวยมากๆครับ ด้านหน้าเห็นไฟ สีแดงๆอยู่ ทองๆอยู่ด้านบนก็คือสะพานพระราม 8ครับ เวลา 19 นาฬิกาก็จะมีการ เล่นไฟนะครับ ตอนนี้ กรุงเทพมหานครคึกคักเป็นพิเศษครับหลายๆที่ก็มีการประดับประดาไฟ ก็มีการตกแต่งไฟ มีการจุดพลุโดยเฉพาะที่บริเวณ ของสะพานพุทธ จะ สักประมาณ1 ทุ่มนะครับ จะมีการจุดพลุครับ ผมเดินมาที่ใจกลางของท้องสนามหลวงนะครับ ให้ชมบรรยากาศสวยๆครับ นี่คือ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ครับ สวยงามมากๆครับ นี่คือพระบรมมหาราชวังยามค่ำคืนครับ ประดับตกแต่งไฟได้วิจิตรการตาสวยสดงดงามมากครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ